ต่อไปเราทั้งสอง ก็จะต้องสร้างครอบครัวแล้ว ก็ขอให้ สร้างครอบครัวให้มั่นคง อยู่กันยืนยาว มีลูกมีหลานสืบสกุลต่อไป และเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากๆ
ขอให้ลูกทั้งสองรักกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง
กักกับการ์ดนะครับ
เหมือน
ก็ได้คบหากันมานานพอสมควร จึงได้มีการที่จะดำเนินการสู่ขออย่างเป็นทางการ
แข็งแกร่ง
ยินดีด้วยนะครับที่จะ
เหมือน
ให้ทั้งสองคนนี้ไปใช้ชีวิตร่วมกัน
เหมือน พบคนรู้จัก
อย่างมีความสุขตลอดไปครับ
เจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้
ขอให้หลานทั้งสองคนนะครับ ทั้งหลานกั๊กและหลานการ์ดนะครับ ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน
ขอให้หลานทั้งคู่นะคะมีความสุข มีความเจริญมีความก้าวหน้าในชีวิตสมรสนะคะเป็นคู่คิดคู่ใจกันตลอดไปนะคะ
ไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่ง
มาถึงวันนี้ได้ก็เพราะการ์ดนะฮะก็พิสูจน์แล้วว่าเราอยู่ด้วยกันได้เรา
ใหญ่
สร้างครอบครัวด้วยกัน และต่อไปนี้เราก็จะสร้างครอบครัวสืบทอดต่อกันไปนะฮะ
ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
ผมก็สัญญาว่าจะดูแล และก็จะรักการ์ด ให้มากที่สุดเท่าที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้
หลาย ๆ อย่างที่ผ่านมาก็ทำให้การรู้สึกว่าชีวิตการต่อจากเนี้ยตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คือฝากชีวิตไว้กับเขาคนนี้ได้
ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร